ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะก็กลับสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ท่านก็พบกับ Channel Mommy Tee News เหมือนเดิมนะคะวันนี้ Mommy Teenews จะมาอัปเดตข่าวเกษตรกรให้ฟังกันบ้างนะคะไม่ได้พูดแต่เรื่องเยียวยาเราชนะนะคะพูดไปพูดมาเดี๋ยวก็จะเบื่อกันไปก่อนนะคะอ้าวบางคนรอค่ะรอประกันข้าวรอไร่ละ500รอบ2มันจะได้ไหมมันจะได้ไหมนะคะวันนี้ Mommy Teenews ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่ามันจะได้อะไรวันไหนหรอกแต่ก็มีข่าวดีๆที่ทำให้พอมีกลิ่นดีๆว่าโอ้ยเขากำลังจะทำอันเนี้ยเพื่อจ่ายเราอยู่หรือเปล่านะคะข่าวนี้เลยค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้เตรียมขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 64 เพื่อเตรียมจ่ายประกันข้าวและไร่ละ500รอบ2นะคะข่าวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ นายเข้มแข็งนะคะยุติธรรมธำรงอธิกรมส่งเสริมการเกษตรได้เปิดเผยว่านะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2564 เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการผลิตการตลาดและส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรได้อย่างถูกต้องเหมาะสม รวมถึงใช้ในการดำเนินการตามมาตรการต่างๆของภาครัฐนะคะ โดยวางเป้าหมายไว้ 5.7 ล้านครัวเรือนนะคะมีผู้มาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วจำนวนกว่า 1 ล้านครัวเรือนและ 2 ล้านกว่าแปลงนะคะ พื้นที่เพาะปลูก 14 ล้านกว่าไร่หรือคิดเป็น 18.21% ซึ่งได้ประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรทราบและติดตามเกษตรกรให้แจ้งข้อมูลการเกษตรอย่างถูกต้องรวดเร็วครบถ้วนเพื่อเก็บข้อมูลการเพาะปลูกพืชนำไปสู่การวิเคราะห์ข้อมูลด้านการเกษตรพร้อมทั้งประมวลผลข้อมูลการจัดทำสารสนเทศด้านการเกษตรในภาพรวมของประเทศที่ถูกต้องนะคะสามารถนำข้อมูลไปเผยแพร่บูรณาการใช้ประโยชน์โดยทั่วไปได้ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรถือว่ามีความสำคัญมากนะคะซึ่งเกษตรกรจะได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆรวมทั้งความช่วยเหลือและสิทธิประโยชน์ตามโครงการที่หน่วยงานภาครัฐได้จัดทำขึ้นได้แก่โครงการประกันรายได้พืช4ชนิดคือข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังและปาล์มน้ำมันและโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรผู้ปลูกข้าวโดยเงินช่วยเหลือในอัตราไร่ละ500 บาทครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่นะคะนี่ก็คือหมายถึงว่านะคะสำหรับการขึ้นทะเบียนนะคะของกรมส่งเสริมที่เขากำลังมาอัปเดตหรือเรียกให้เกษตรกรมาอัปเดตเนี่ยเพื่อเขา เอาไว้เป็นข้อมูลค่ะเวลาที่รัฐเนี่ยนะในปี 64 เนี่ยจะจ่ายประกันข้าวกับไร่ละ500รอบ 2 เมื่อไหร่นะคะก็จะได้มีข้อมูลนี้เลยนะคะซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็ได้ทำการปรับปรุงให้สามารถตรวจสอบผลการรับเงินจากการเข้าร่วมโครงการภาครัฐเช่นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 โครงการไร่ละ500รอบ2นะคะโครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยางลำไยและมาตรการช่วยเหลืออื่นๆจากภาครัฐให้เกษตรกรสามารถตรวจสอบการรับเงินนะคะภายใต้แอปพลิเคชันโดยการเข้าสู่ระบบนะคะก็คือสามารถติดตามการโอนเงินได้ผ่านธกส.นั่นเองนะคะนี่ก็คือเป็นข่าวดีๆนิดนึงละค่ะถึงเขาจะยังไม่จ่ายแต่ก็มีการเตรียมข้อมูลนะคะเพื่อสำหรับจ่ายเกษตรกรแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เขาจะอัปเดตเขาจะจ่ายอะไรกันวันไหนเดี๋ยว Mommy Tee News จะนำมาเล่าให้ท่านฟังอย่างรวดเร็วเลยนะคะก็อย่าลืมไม่อยากพลาดข่าวดีๆนะคะต้องกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ